สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะคะ กะสายบุญสาย เอฟ ซี เนาะค่ะงวดที่แล้วกะ ได้บอกช่วงท้ายๆคลิปท้ายๆใกล้เลขสิออกเนาะมื้อนั้นกะทางขอนแก่นกะมามื้อนั้นนะ รู้สึกว่าใจ เสียแขนยาวสีน้ำตาลชุดนั้นสิมีศูนย์เก้าตรงๆเนาะค่ะ กะในคลิปนั้นจะเป็นไลฟ์สดเนาะ กะตัวนี้บ่ได้ย้ำซ้ำ ไปย้ำค่าหกศูนย์ หกศูนย์ก็ศูนย์แปด ก็เลยปีนหัวเอาปอว่ามันจะเป็นศูนย์เก้าได้เด้มันตรงกับเลขพระธุดงค์พร้อมมาสั่นก็เลยปีนเป็นศูนย์เก้า แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ย้ำดูเนาะค่ะ ไอ้ที่เน้นๆกะสี่หางแต่ว่า ถ้าผู้ใดกลับหัวก็สิได้เนาะบาทนี้ก็สิบ่พลาดสิกลับหัวให้ หลักแปดก็มีสองหาง ก็บ่มาเนาะหลักแปดเบิกทรัพย์ก็ขึ้นมาหกศูนย์ ขึ้นมาหกศูนย์นะคะก็เลยกลับศูนย์ศูนย์เก้าไว้หน่อยๆเสียงต่ำๆ
จับอืม
แม่ดวงกินข้าวแซ่บหลาย บาทนี้เนาะค่ะเมื่องวดนี้ก็ เมื่อคืนขอปูขอยาตองวดแล้วนะคะก็มาให้อีหลี ฝันอยู่สองรอบก็รู้สึกว่าได้เลขตัวเก่านะคะ รอบแรกฝันว่าอัน ยาอยู่ที่นะมาหา เพิ่นสูงสูงมากกับหมู่เจ้าของแม่หมู่สมัยเรียนเนาะผู้หญิงนำกัน เพิ่นมาผู้หนึ่งแล้วก็พายาอยู่พุ่ม งูเหลี่ยมมาหา มาฮอดแล้วผู้หมู่นี่ สูงซ้ำเบิกทรัพย์นี่ล่ะ เพิ่นยืนเบิกทรัพย์นั่งหมู่น่ะยืนอยู่ทางขวา ผู้ยาน่ะยืนอยู่ทางซ้ายเบิกทรัพย์ก็เลี้ยวขึ้นปาดว่าซั่น ยาเลยว่า เจ้าคือสูงคักสูงแน่เจ้าเป็นคนแปดศอกบ่ได้แงนหน้าบ่จังซี่ แม่นเพิ่นเลยว่า ป้าเจ้าอยู่ที่น่ะบ่แม่นเพิ่นว่า เจ้าคือสูงปานต้นตาลแต่ยาเจ้าก็สูงโพดสูงโพดเนาะเลยว่าหมู่ข่อยละเตี้ยๆนึงเลยว่าจังซี่มันสิตีเป็นจังไดรอบแรกหั้นนะ คือผู้หญิงทั้งคู่นี่ซีซีนี่มามีแล้วแต่ว่าผู้หนึ่งข่อยอยู่สูงกว่า ผู้หนึ่งก็อยู่ต่ำน่ะแหม่ ค่ะ รอบแรกนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ท้องเสีย ตื่นตื่นบ่อย
คนคนเดียวกันที่ให้เก้าหนึ่งใช่ไหม
แม่น่ะให้สิบเก้ากับอุ้ยเนาะเว้ามากกะไดผีบอกโหนคนบอกขึ้นเนาะคันเฮาลงกับเก้าศูนย์จะแม่นเฮาปึกกันยังว่าเบิกทรัพย์กับปึกคัก
เก้าหนึ่ง รอบ รอบเจ็ดแปดก็ให้เจ็ดแปดเราก็ขึ้นเจ็ดเก้าเนี่ยเลขเขาจะขึ้นลงตลอดเนาะ
เอาก็ มันเบิกทรัพย์มีอยู่ศูนย์เก้านะแต่มันไม่ได้เน้นศูนย์เก้ามาแต่สายกำหัวจากศูนย์หกแต่ว่ามันก็บ่ได้เน้น เอฟ ซี ก็ได้แต่ทุนคืนว่าซั่น การรอบนี้ก็เลยขอแขนแขนเด้อสิบ่ขอหลายหม่องซั่นดอก ขอเที่ยเดียวแล้วก็แล้วเลยแล้วก็สิซ้อมเบิ่งไปเรื่อยๆเสียดายว่าเนาะ
คือชุดนี้ไม่หลายตัวใช่ไหมงวดนี้
มันพลาดว่าเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าเลขล่างออกสิบเก้า เพิ่นถาเป็น ผีภูมิอยู่หันเนาะ
อืม
เฮาก็น่าสิลงตัวหนึ่งเป็นศูนย์เก้า
อืม
แต่ว่าในคลิปหามีอยู่ก็แต่สิมีแต่ทีมงานเฮาที่ได้ที่ได้ศูนย์เก้านะ
แล้วมันไม่มีคนดูครับ
คนเบิ่งหน่อยแล้วบัดนี้คนก็ มันก็บ่แม่นตัวเน้นเบิกทรัพย์
แมน
เข้าอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เน้น มาแต่ไสมาแต่อันความฝันต่องวดนั่นล่ะจำดีๆเด้อค่ะความฝันต่องวดมันสิแม่น ปูซื้อศูนย์แปด เล่นตัวละหกแสนบนล่างเพิ่นว่า ป้าคือเล่นหลายแต่ตัวละหกแสนเล่นหลายตัวกูสิสร้างวัดแล้วว่ะฝันได้นี่เบิกทรัพย์ก็โอ้ยจึงแม่นปึกเนาะมือตองวดคนเบิ่งเป็นแสน
เป็นแสน
ให้ศูนย์แปดศูนย์หกเสือกบ่ให้ศูนย์เก้า <laughs> บ่ได้ปีนหัว อุ้ยสันดอกอันคิดบ่ทันแต่มาให้ช่วงท้ายๆคนก็บ่ค่อยได้เบิ่งเนาะแต่ส่วนมากเขาก็จะเอาแต่ตัวเน้นนั่นแหละเขาก็งบน้อย เบิกทรัพย์กะซื้อยายก็ได้แต่ทุนคือกันนะพี่น้อง
ครับ
มี บ่สูพระธุดงค์เพิ่นให้ตั้งแต่ต้นคลิปเนาะศูนย์เก้าเนาะ
เป็นจะมาช่วยสร้าง
อืมเพิ่นให้สร้าง
ครับ
พญานาคเนาะค่ะ บัดนี้เขาความฝันต่อ อันนี้คือรอบแรก เบิกทรัพย์กตีแล้วว่าเลขสี่สี่หรือว่ามันสีสูงสิเป็นสามสี่สี่สามต่ำลงบ่คือสิเลขแข็งแท้ว่าซั่น ไปมาเขาของน้ำท้องเสียกลับไปนอนอีก บาดนี้รอบที่สองเลยจ้ะ ฝันว่าไปกับเจมนตการ
อืม
ไป อัน เอาเลขว่าสั่นที่แรกนั้นฝันสามรอบมันตัวนี้ ไปเอาเลขบาดนี้ เขียนเลขใส่กระดาษหันจื้อว่าได้ฝันว่า อันนี้รอบที่สอง ก็เลยตื่นเลยโอ้ยตื่นฝันหามยังจื้อเลขว่าได้ขึ้นนี่สิได้เลขว่าเนาะค่ะแต่ท้องเสียว่าสั่นไปเข้าห้องน้ำท้องเสีย ท้องเสียอีกบัดนี้ ก็เลยมานอนอีกรอบที่สามด้วยเด้นี่ คือเอาง่ายๆว่าขึ้นเดียวละสามรอบรอบที่สามควันสีแจ้งเลยบาทนี่มองมันแม่นบาทนี่ ฝันว่าอันไปเฮ็ดคลิปกับ เจมนตการกับโอปัวกับนิ้วแล้วก็น้องไปเบิดทีมเลย ไปจอดอยู่อันหน้าศาลยาสองนาง ก็เลยอันสัมภาษณ์เลขกันสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์เจมนตการบัดนี้ พอสัมภาษณ์แล้วเบิกทรัพย์ก็เลยถามเจอันให้ถามอายุแน่เจ้าอายุจักปีว่าซั่น เพิ่นกำลังสิตอบเลยตื่นแหม โอ้ยเลยว่าบัดสิได้เลขเขาเป็นจังซี่เนาะเลยว่า ตื่นซ้ำบาดนี้ก็เลยโทรหาเจ้าตู่เพิ่น
อืม
เจ้าอายุเท่าใดเจ้โทรวางสายบ่หันนี่เด้
อ่ะ
ห่วยเฮากะ อายุ สี่สิบสามย่างสี่สิบสี่เพิ่นว่ายังยังบ่ทันเต็มได้สี่สิบสี่นี่สิฮอดเดือนตุลานะเอ้า
สี่สิบสาม
ก็คือตรงความฝันตั้งแต่รอบแรกฮอดรอบสุดท้าย รอบแรกนี่ฝันว่าหญ้าแปดศอกมาสูงซ้ำต้นตาลมากับหมู่เจ้าของหมู่พายุตามหญ้าพายุสูงจังสี่นั่งยืนเฮี้ยงกันอยู่ ป้าดหญ้าเจ้าคือสูงแถวว่าซั่น เบิกทรัพย์ก็คิดว่าสิเป็นสี่สี่บ่ว่าซั่น คันสี่สี่ยาสูงกว่าอันผู้นี้ตามลงก็ต้องเป็นสี่สาม
อย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงนะครับสองงวดแล้วนะที่ซื้อขึ้นซื้อลงนี่
ฮะ
งวดเจ็ดแปดใช่ไหมออกเจ็ดเก้า
อ้าว แต่สี่สี่นี่ก็เป็นสี่สองได้เด้ ฝันตองวดมันสิแม่นนะนะแต่ว่า
อย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ
รอบนี้บ่ได้ปีนหัวยากบางหันตีจะแม่นผาดหลายคันแม่นเน้นเก้าศูนย์ให้พี่น้องซักกะไข่เนาะโอปัวเนาะ
อืม อืม
ไปตรงกับเอี่ยผู้หนึงเลขสูตรเพิ่นลางเพิ่นมาหกศูนย์ อุ้ยหกศูนย์ตรงเลขหนูเลยว่าซั่นไปไปกินอันอาหารเสริมเลยเว้ากัน
ไม่กลับหัว
โอ้ก็คืออยู่เด้ไม่นะไปนี่สิไปปล่อยหกศูนย์ว่าซั่น <laughs> บ่ได้กลับหัวให้มือมือสุดท้ายลืมกลับหัวพี่น้องเอ้ย เอางวดนี้ขอแก้มือนะคะเป็นวันที่สิบหกเนาะ
ปกติจะถามตลอดเนาะเบิกทรัพย์กลับหัวไหมกลับหัวไหมนะ
เออเป็นหยังคือบ่กลับหัวให้เนาะ
ต่อไปกลับตลอดนะครับผม
กลับกลับเด็กไปเขาส่งอยู่อันคำชนน่ะก็ได้หกศูนย์เจ็ดกันกลับหัวก็เป็นเก้าศูนย์เจ็ดด้วยนะ งวดนี้นะคะจะไม่ อาโหลดสี่สามย่างสี่สี่
อายุเจมนทการใช่ไหมครับ
แมนแล้วก็สี่สองตัวมันเป็นสี่สองใดมันเคยออก เท่านี้ละค่ะ
ต่องวดไว้ก่อน
เอาหลักสี่แล้วค่ะเลข หลักสี่แต่ว่าเลขวิ่งกับพ่อหลุดด้วยเนาะวิ่งศูนย์วิ่ง
ครับวิ่งไม่หลุดครับ
แปดวิ่งห้าแต่ว่าเบิกทรัพย์ฟันว่าวิ่งศูนย์ตัวเดียว งวดที่แล้วนะ
งวดนี้วิ่งตัวไหนเบิกทรัพย์
ยังคำคำนวณอยู่ค่ะค่าเสียเสียนเดียวอัน
อืม
สิไปเอาสูตรคำนวณแล้วก็เลขรับมาใส่กันก่อน ว่ามันสิตรงกันบ่นะคะเดี๋ยวจะ ทำเลขวิ่งให้เด้อค่ะ
ต่องวดไว้ก่อนนะครับ
เห็นบ่
เสียดายไม่กลับหัวเนาะกลับหัวให้เฉพาะช่องตัวเอง ใช่ไหมเบิกทรัพย์
ก็ หมู่เจ้าก็ได้เฮ็ดอยู่ ศูนย์เก้าเต็มเต็มเลยอัน
อืม แต่คนมันไม่มีคนด
อันเดียวค่อยสิเอาให้เบิ่งอันนี้นี่นี่เอาเอาเคียง
ู
เคียงไดเนาะ